ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายสมเจตเปรื่องนุชนายอำเภอศรีเทพเป็นประธานเปิดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2560 ของกศน.อำเภอศรีเทพโดยมีนางอำนวยกิจในผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีเทพกล่าวถึงวัตถุประสงค์ว่าเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนการสอนการศึกษาตามอัธยาศัยแนวคิดปรัชญารวมทั้งรับทราบระเบียบข้อบังคับต่างๆที่นักศึกษาควรยึดถือให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักศึกษาสร้างความตระหนักต่อบทบาทหน้าที่ของนักศึกษาที่ต้องแสวงหาความรู้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาเห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพของตนเองการประถมนิเทศจะช่วยทำให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติตนเองได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมมีทักษะในการพัฒนาตนเองการรู้จักและเข้าใจตนเองการสื่อสารและการเข้าใจคนอื่นวิเคราะห์การแก้ปัญหาการตัดสินใจมีวิสัยทัศน์ที่ดีเป็นนักศึกษาที่พึงประสงค์ของสถานศึกษาต่อไปในการปฐมนิเทศมีการจัดฐานการเรียนรู้ได้แก่ฐานที่ 1 บริการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงซักถามประวัติทั่วไปโดยโรงพยาบาลศรีเทพฐานที่ 2 ห้องสมุดประชาชนที่น่ารู้ฐานที่ 3 รูปแบบวิธีการแนวคิดปรัชญาการเรียนการสอนและระเบียบข้อบังคับต่างๆกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรมกพช.การเรียนการสอนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ